รู้จักหลักสูตรเรายังไงคะรู้จักได้ยังไง
เออหนูเห็นในพวก TikTok อะค่ะ
ทำไมอาจารย์สามคนต้องต้องรับหนูเข้าเรียนคะ
เพราะว่าหนูมีความมั่นใจแล้วก็เสียงหนูดีมากค่ะ แล้วหนูก็แบบว่า
เดี๋ยวนะมีความมั่นใจเสียงดีมากแล้วมันเกี่ยวกับธุรกิจระหว่างประเทศยังไงมัน value เป็นไง
แบบมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ใช่ แล้วหนูก็แบบว่าภาษาจีนหนูแบบได้พื้นฐานเยอะมากเลยค่ะเพราะหนูเรียนสิ่งจีนมาค่ะ แล้วก็ถ้าหนูเข้าไปหนูจะตั้งใจเรียนแบบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเรียนรู้ได้ค่ะ ถึงขนาดถึงขนาดแบบว่าหนูไม่เก่งหนูก็สามารถเรียนรู้ได้
แหมสวยๆอย่างหนูน่าจะไปเป็นแอร์โฮสเตสนะ
หนูก็สวยค่ะ อันนี้เรียนที่นี่หนูก็สวยได้ค่ะ
ก็ประกบครูบอกว่าหนูสวยไง
หนูจะเป็นดาวคณะค่ะ
โอเค
ว้าย
โอเคอ่ะครูเดี๋ยวเดี๋ยวมิมพิงเราจะส่ง
เดี๋ยวจะเลือกไปนะลูกแล้วจะไปเป็นดาวมอคลังศรีไหมเนี่ย
เป็นค่ะหนูเป็นตลอดค่ะหนูสวยหนูมั่นใจค่ะ
โอเค
หนูเป็นคนมั่นใจในตัวเองค่ะ
อ่ะ
อ่า
หนูแบบว่าเหมือนแอนชิลีค่ะหนูมีเรื่องหนูจะถามด้วยรู้ว่าจะเอาหนูลง TikTok ไหมคะ
ว้าย
อยากค่ะหนูเก๋
หนูอยากลง
อ่าอ่า
อ่ะหนูอยากลงเนาะหนูอยากลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้หนูลง
เอ้ยหนูจะชอบ
แต่หนูต้องสัญญาก่อนว่าหนูจะต้องได้ยอดไลค์ยอดวิวเท่าไหร่
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาให้เพื่อนหนูมาไลฟ์ค่ะ
โอเคเอาละค่ะอาจารย์ทนฟังเดซิเบลนี้ต่อ ให้โชคดีนะคะนรินทร์แล้วเดี๋ยวพี่แอดมินจะติดต่อกลับไปนะค่ะสวัสดี
เจอกันแน่นอนค่ะเดี๋ยวหนูจะเข้าให้ได้ค่ะ
<laughs>
Wow.